ก็ดีบ้า
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Thailand Ultra Hardcore ครั้งที่หนึ่งครับผม
เหมียว
โอ้ ครับผมก็ครั้งนี้ทำการแบ่งออกเป็นหกทีมนะครับผมกติกายังคงเดิมนะครับ ก็คือ Ultra Hardcore นะครับ เราจะทำการปิด Natural Regen เป็น False ไว้ เมื่อ Hunger Bar เต็มปกติ Hunger Bar เต็มเนี่ยเลือดเราจะค่อยๆเพิ่มนะครับ แต่ครั้งนี้ถ้าเกิดว่า Hunger Bar เต็มเลือดเราก็ยังคงไม่เพิ่มนะครับผม และ ก็ กฎกติกาของ Ultra Hardcore อีกอันนึงก็คืออยู่รอดให้ได้เป็นทีมสุดท้ายนะครับผมคือทำการฆ่าคนอื่นแล้วก็
ครับผม
Survival นะครับให้รอดเป็นทีมสุดท้ายนะครับผู้ที่รอดเป็นทีมสุดท้ายคือทีมที่ชนะ
ทีมก็จะแบ่งเรียบร้อยนะตาม
Everything changes.
ตอนนี้
เริ่มแล้วใช่ไหมพี่เริ่มไหมเรา
เริ่มเลยตัดไม้
เริ่มแล้วครับ
เราต้องทำเตียงไว้พี่เวลามันมืดปั๊บมันจะได้เช้าพี่นอนไง
จะบ้า
เชดโดอัจฉริยะความคิดของคน
กี่คนวะ กี่คนวะนี่
บอกทั้งคนว่าทุกคนนอนจะได้เช้าจะไม่ต้องเจอซอมบี้
เขา
เห
นอน
คงจะนอนให้พี่หรอกครับ
รอ
นอนทางเซิร์ฟใช่ไหม
ใช่รู้
ต้องนอน
พิมพ์
ไหม
ทั้งเซิร์ฟ
พิมพ์พิมพ์บอกมันไปดิพิมพ์บอกมันไปดิ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะอะไรเฮ้ย
ทำเตียงด้วย
อะไร
ทำ
อืมนึกว่ามีอะไรเกิดขึ้นนึกว่าโดนตบอยู่
นอน นอนพร้อมกันนอนพร้อมกัน
เห็นบอกเฮ้ย
จ้า
โอเคเดี๋ยวตัดไม้เออมันจะสำคัญตรงไอ้แอปเปิลเนี่ยแอปเปิลเราใช้ทำแอปเปิลทองไว้เพิ่มเลือดไงในกรณีที่แบบเราโดน
ผมรอตกผมรอแอปเปิลตกแล้วกันขี้เกียจขุด
ไม่ต้องไม่ต้องตัดไม้ไงเอ้ยไม่ต้องตัดใบไม้คือเราอ่าตัดแค่ต้นพอพอต้นมันหมดเดี๋ยวมันก็จะเหลือใบค่อยๆ
รอให้ใบ sapling
งั้นผม
หายไป
ใบ sapling ตกใช่ไหม
พี่โทรผมไปหาอาหารนะ
ใช่
เออจะแบ่งหน้าที่กันเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขุด
ฝากขุด ฝากขุดให้ผมด้วย
เดี๋ยวผมขุดเพชรให้ ขุดเพชรให้
ขุดเพชร
โอ้
เลยเป็นไงล่ะ
เลยเหรอ
ขุดเพชร
แน่นอนขุดเพชรให้
ปวดแผล
อะไรแล้วแต่
เอาให้ได้นะพี่นะเพชรเอาให้ได้นะพี่นะ
จริง จริงๆนะเว้ยพี่อะเป็นเซียนหาหาเพชรเลยนะเว้ย
อ๋อเพชรเพชรนี่เพชรปลอมเพชรแท้ฮะ
เพชรเพชร
เป็นจ้า
มึงจะขัดทำไม
เพชรกันญาติ
เพชรกันยาก
เพชรบันได
เพชรบันไดญาติ
จะขัดทำไม
ญาติ
เพชรมันได้ยาก
คือให้ให้
เอ่อต้นสีขาวไม่ต้องไปตัดนะตัดแต่ต้นสีน้ำตาลพอต้นสีขาวมันไม่ให้แอปเปิล
เฮ้ยพี่พี่ทูครับเขาบอกว่าการทำทำศึกครั้งนี้เราต้องทำโล่ป้องกันเว้ยทำไอ้เนี่ยล้อมล้อมล้อมรั้ว
อ้าวเหรอ
มีฟักทองด้วย
นี่แกจะทำโล่ฉันเหรอ
สร้าง สร้างบ้านเลยดีกว่าเล่นเลย
เออสร้างบ้านแล้วกันสร้างบ้านดีกว่าเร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 าจะอยู่แบบ
ครับ อา อา อามื้ออาหารมื้อนี้เรามีเป็นเนื้อแกะนะฮะอย่างเดียวอะเพราะรู้สึกแกะมันจะสปอนอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่เฮ้ยยังโชคดีอยู่
โอ้เพียบเลยพี่ทูแกะ
ไม่มีสัตว์อะไรเลย
แกะโอ้โหไปถึงต้นนู้นเลยแกะ
ระวัง falling damage ด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจอพวก skeleton น่ะ อย่าเข้าไปบวก skeleton ซอมบี้ creeper
โอ้ไม่ไม่ไม่บวกแน่เพราะเรื่องมันไม่เจอเลย
อย่าเข้าไปบวกหลบก่อน แล้วก็ตั้งแล้วก็ดึงสติตัวเอง
งั้นผมไม่ขุด งั้นผม
ดึงสติตัวเอง
งั้นผม งั้นผมไม่ขุดเหมืองละ
แล้วตั้งถุงกาวเลย
พี่มันก็แค่เกมตั้ง
ไม่
ตั้งถุงกาว
สติหน่อยนะ
เสพยาบ้าแบบ
เดี๋ยวผมทำเตาเผาให้นะพี่
เออ
เย็น ได้แอปเปิลแล้ว
ว้าว เก็บไปเลย
แอปเปิลจะ
ผมคงไม่ไปเจอทีมไหนมั้งถ้าผมเดินออกไปนิดนึง
แอป แอปแอปเปิลจะ generate เลือดนะพี่
ฮะ
นี่แบบมันกว้างแค่ไหนเนี่ย
มันกว้างสองพันคูณสองพัน
ไม่พี่พี่ดูว่าพี่ดูว่ามันมันไม่มันไม่มันไม่ generate แล้วแบบเลือดมันจะ generate ไหม
อ่า หมายถึงอะไร
ถ้ากินแอปเปิลทองถ้ากินแอปเปิลทองอ่ะ
อ่า
แอปเปิลทองมันก็ gen ดิ
โอเคนึกว่า
พี่กิฟ
อ่า
ปรับไม่ gen ไง
พี่กิฟกับพี่นิวคุงรู้เรื่อง border ยังฮะน่าจะรู้แล้วมั้ง
อ่ะรู้แล้ว
Border คือ
ให้กระโดดเข้าไปไม่ใช่ฮะ
ไม่
พี่พี่
ให้หนี
ได้แล้ว
พี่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 ครับผมตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ขาวได้ปะ
ไม่ต้องไปตัดเลย
เพราะถ้า
มันไร้ประโยชน์
เอาไปเผาไปเผาไงเผาทำทาน
มันไม่ โอเคได้แล้วแต่
คือ คือถ้าไม่ตัดต้นไม้แถวนี้นะพี่ตกกลางคืนปั๊บแม่งจะมันจะมีแต่พวกพวก monster spawn ทันทีอ่ะเพราะมันเป็นที่ที่มืดอ่ะ
อืม
อืม
ทำบ้านกันไหม
เออทำ
พี่ทู
โอ้โห
บ้านกันเถอะ
ผมได้เนื้อแกะมาห้าสิบอันเผาไหวปะ
อ้าวชาร์จดาบแล้วเหรอ
โอ้ ทำเตาเลย ดาบอยู่ในกล่องอ่ะ แจกจ่ายกันไปเลย เผื่อว่าเจอคน
รับทราบ
ผมกลัวเจอคนตอนฆ่าแกะเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก
ก็รีบกลับมาดิ
นี่เดี๋ยวแป๊บนึงจะจะครบห้าสิบแล้วพี่ทำ stack ก่อน เก็บ stack ไว้
เดี๋ยวเราต้องลงเหมืองไปขุดทอง
อืมพี่ <laughs> พี่พี่พีพี่
เฮ้ยจริงๆทำแอปเปิลทอง
ใจเย็น
เอาเอาทำแอปเปิลทองนะ
อ๋อโอเค
คุณไม่ได้มีความหมายอย่างนั้น
นึกว่าต้องรอพี่พีถึงจะพูดได้ไม่ใช่ขอโทษครับ
ทุย
<laughs> ขอโทษครับเล่นผิดมุก
ฉันเกลียดนาย
อืมรู้สึกจะเป็นเรื่องซีเรียสแทนแล้ว
ผมว่าเรา
โอเคนะแกะห้าสิบอันเผาไหวใช่ไหมแล้วก็ขนแกะสามสิบสาม
จะ อันนี้เป็นเวลากี่ชั่วโมงเป็นเวลากี่นาทีพี่
ห้าสิบเลยเหรอ
เป็นเวลากี่
ห้าสิบห้าสิบชิ้นฮะ
ได้เยอะจังวะ
ทำไมไม่ได้ไปเอามาจากไหนเนี่ย
เนื้อแกะห้าสิบชิ้นครบแล้วก็ผมไปเจอแกะเป็นสามฝูงอยู่แล้วผมก็ฆ่าหมดเกลี้ยง
บอกแล้วให้เอามาทำเตียงนอนกัน
โอ้โห
เนี่ยผมมีสามสามอันเนี่ยพี่โบ๊ทเอาไปทำเลย
โบทเอ้ยกว่าจะล่อคนนอน
สามสิบสามคนแก่เนี่ย
แม่งเช้าพอดีอะกว่าทุกคนจะนอน
ผมว่าทำทอสปักกันแถวนี้นะพี่เพราะ
ฆ่าแกะห้าสิบอันโดยไม่เสีย hunger
เฮ้ยถ้าปักทอสอย่างเงี้ยคนมันก็รู้ว่าว่าพวกเราอยู่ไหนใช่ปะ
ใช่ใช่
นั้นเราก็ อยู่ใต้ดินดีแล้ว
เออ ผมมีคำถามรู้สึกผมจะหลงทาง
ปักในรูปักในรู
รู้สึกผมจะหลงทาง
อ้าว หลงทางที่ชิบหายนะ
ลบสี่ร้อยแปดสิบเก้ากับห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
ไม่มันมันอยู่ที่ เอาขอบคุณครับ ลบหนึ่งร้อย ผมขึ้นที่สูงก่อนผมจะได้มองเห็น
ขอไว้
แน่ใจนะว่าห้าสิบอัน
ก็ห้าสิบเป๊ะๆเลยเนี่ยพี่อยู่ในตัวผมเนี่ย
เช็ดเด้เออ เจอไก่ฆ่าไก่ด้วยนะ
ไม่เสีย hunger เลยยังไม่เสีย hunger เลย ลบอะไรนะพี่
อ่าลบ สี่ร้อยอ่ะลบห้าร้อยอ่ะลบห้าร้อยกับห้าร้อย
ลบห้าร้อยแล้ว
เอาละครับได้เวลาหาไหมครับกด
ห้าสิบหก
เอฟ สาม ครับไปที่ วาย สิบสาม ครับไอ้ วาย สิบสอง
ไปเลย
จะไปแล้วเหรอ
ผมเจอแล้วผมเจอแล้วเอ้ยกลับบ้านมาแล้วพี่ชูสวัสดีห้าสิบอันเอาไปเผาเลยพี่
ยินดีต้อนรับกลับบ้าน
อืม
โอ้โหอย่างเยอะอะ
เหมือนรู้สึกเหมือนหนีออกจากบ้านเลย ห้าสิบอันนะพี่ฝากเผาให้ด้วยเยอะมาก
กลับบ้านมา ให้อภัยแล้ว ที่บ้านให้อภัยแล้วกลับบ้านมา
ขอบคุณครับ
ทำไมทีมเราดูชิวๆจังวะแบบไม่เครียดเลยยังไม่ถึงยังไม่เครียดไงแบบ
พี่ทู ห้าสิบอันนะ
เราเรา
ตั้งหลักหาของอยู่
เราชิลไงเราชิลมาก
ทำไมผมรู้สึกว่าผมผมหานี่ดีกว่าแรก
เดี๋ยวเจอเราบวกเลย
เราเป็นเราเป็นเซียนไมน์คราฟ
เขียนไหมครับ
เซียนแบบว่า
ใช่เหรอ
พี่โบ๊
หมูหมูตกก็ตาย
ทผมเอาของมาฝากพี่ด้วยพี่ผมเอาของมาฝากพี่ด้วยข้างหลังพี่ข้างหลัง
อะไรนะ อะไรเอา อะไรมาฝาก
สามสิบสามอัน
โอ้ขอบคุณมากเลยทำเตียงแล้ว ประกาศประกาศอ่าใครอยากได้เตียงไปเอาที่กลุ่มพวกเราเลยนะ
เอาเลยตามสบาย
ดูเชือดก่อนไหม
มาทีละคนด้วย
เลวมาก มืดมืดแล้วนอนทุกคน
เราได้จริงไหม
เออพี่ชูผมยังเห็นแกะอีกสี่ห้าฝูงนะผมจะไปฆ่าดีไหมเนี่ยเดี๋ยวลงทางไม่เอาดีกว่า
โอ้ทำเตียงไปเผื่อด้วยโอ้โห
ไม่มีเงิน
ไม่มีเงินเห็นพูดคำนี้แต่
คืออะไร
อะไรคือไม่มีเงินอ่ะ
จริงๆก็เอา
ขอเตียงด้วยจนไม่มีเงิน
อืม
ปั๊บ
อ่า
ปั๊บไปดูปั๊บปั๊บดาไปดู
เฮ้ย
เจอ
ดา
ไอไอหนูแม็กได้
อะไรพี่
Acquire Hardware แล้วอ่ะแสดงว่ามันทำได้เหล็กละ
โอ้ยพี่กากาแค่เหล็ก
เหล็กเหล็กเหล็กดูหายากมากเลยนะพี่นะ
เหล็กแค่กากาก
ว่าไม่มันเร็วไง
อ๋อ
พี่เดี๋ยวผมเอาเพชรให้ดู
เจโด
พี่เออพี่ทูผมทำประตูนะ
วันหนึ่ง
เตอร์ฮันเตอร์โอ้โห
เอาเลยตามสบาย
พี่ทูผมทำประตูนะเผื่อกลางคืนจะได้เข้าได้ไว
เจ
นี่เลยอยากหาของเร็วอ่ะไปนรก
เฮ้ยแล้วกูจุดเมด ไอ้
เอออย่ายุ่งครับพ่อเขา
ยาก
ไม่ยุ่งแล้ว
นิ้วคุงระวังตูดไว้นะ
วันหนึ่ง วาย สิบสองมันดูตรงไหนพี่พี่ดูครับ
เลย เอาไปดิใจเย็น
เอฟ สาม วายสิบสอง
อย่าอย่าอย่ามองพวกเราเป็นเกย์อย่างนั้นสิขอร้องแค่นี้ก็ไม่มีแค่เสียบซื่อเสียง
ขอร้อง
พี่ทูครับเวอร์ชัน
แล้วแล้วแล้ว
พี่ทูครับเวอร์ชันหนึ่งจุดสามจุด
เออ
เออ
แปด หนึ่งจุดแปดจุดสามมันมันดูตรงไหนวะพี่ที่แบบ
ไหนก็มาแล้วขอสัมภาษณ์พี่ทูครับพี่ทูคิดไง
อะไรนะอะไรนะบด
พี่ทูคิดไงพี่พี
ยังจะสัมยังจะสัม
เฮ้ยกูเกลียดมึง
ฮะ
ยังจะสัมภาษณ์อีกเหรอ
เกลียดมึง
เฮ้ยใจเย็นพี่ผมรอเล่น
แล้วเมื่อกี้โบ๊ทพูดอะไรอ่ะ
คือแบบเอ่อ Y สิบสอง Y สิบสองดูตรงไหนคือแบบเวอร์ชันนี้ผมไม่เคยดูอ๋อเจอ
ไม่ได้
อ๋อนี่ไงไอ
Y Z
X Y Z อ่ะ
อ๋อ X ก็คืออันหน้า Y ก็คืออันกลางโอ้โหมันทำใหม่นี่ว่ะ
ใช่แล้วอัปเดตอัปเดต
โอเคผมเผาเหล็กตรงไหนดีเนี่ย
ตรงไหนก็เผาเฮ้อะ
สักอันหนึ่งอ่ะเอาเตาเอาเตาเข้ามาข้างในก็ได้มั้งแอปเปิลเรามีกี่ลูกแล้วครับรายงานหน่อยเรามีแอปเปิลผมมีแอปเปิลหนึ่งลูก
ผมมีลูกเดียว
ผมมีลูกหนึ่ง
จริงๆนะพี่พี่ทูครับเดี๋ยวผมทำ
ของผมมีลูกเดียว ผมไม่ได้หาแอปเปิลเลย
พี่ทูเดี๋ยวผมทำที่ป้องกันให้พี่ป้องกันเผื่อทำสกง skeleton มายิงพวกเราเนี่ยป้องกันให้
พี่กีครับ
ฮะ
พี่กีอ่าเอาอาหารให้
ไม่หรอกเดี๋ยวเราก็ต้องเดิน
เผื่อไว้
งาบ
ไม่พี่เราก็อย่างน้อยเราก็กันกันกันก่อนไงแบบตกกลางคืนเราก็ไม่โดนไงไม่โดนอะไรแบบไม่โดนอะไรเข้ามาสิงคิปปง
สิบหกพันพอนะพี่เนาะ
creeper อะไรเงี้ยรอดรอดรอด
อ๋อ อ๋อแต่ถ้าเกิดศัตรูมานี่มันรู้เขารู้ใช่ไหมฮะ
อ่ะมันรู้รู้ก็บวกเลยบวกเลยอยู่นี่
ว่าเราอยู่ที่
ตอนนี้
ทำไมยังไม่ได้อาคาควาฮาร์ดแวร์
ว่างๆอยู่ปิดไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวเขารู้ว่ามันว่างเกิน
เฮ้ย ใคร
เออ
ใครใครเก่งวงจร redstone อ่ะทำกับดักแม่ง
โอ้โห
ใจใจเย็นพี่ redstone ยังขุดไม่ได้เลย
หาให้ได้ก่อน
เดี๋ยวนะ Chuck Norris มันเขียนไงวะ
C H U C K
อ๋อ achievement
โอ้โหเดินต้องระวังมากเลยอ่ะแบบกลัวตกอ่ะ
ฮะ
ทำไมผมไม่ได้ achievement
ไปเลย
ตกอะไรตกอะไรโบ๊ทตกหลุมรักเหรอ
ตกน้ำตกรถตกเรือทางเนื้อ
ตกเรือตกท่าน้ำ
ไม่ตามบุกพี่กิ๊บหรอกแห่
เอ๊ะ
เยอะ
ไม่ตามแต่ร้องไปเรียบร้อยแล้ว
อันนึงกลัวมากเลยอ่ะกลัวแบบ ต่อยกันเองอ่ะในเนี้ย
โบรไบค่ะ
มีลาบ ลาบ
อืม
เอ้ยนี่ทูทูเป็นการต่อยกันเองได้ปะ
วัวมันนั่น
ไม่ได้
โอเคแล้วต่อยได้แบบมันไส้ใครผมได้แบบเอามือต่อยตบตบ
achievement รัวๆ
setting เยอะแยะเลยอะไรเนี่ย
achievement รัว
Y สิบสองตอนนี้อยู่ที่ Y เท่าไหร่เนี่ย Y ห้าสิบสอง
ไว้โซซีเรียส
เออ
วายโซจิน
ๆเอาเอาพี่กีเป็นมาสคอตได้ไหมฮะ
โอ้ เอางี้เลยเหรอ
เออมีหน้าที่หาเรามีเรามีหน้าที่หาเพชรครับอ่าเจอเหล็กแล้วเดี๋ยวพูดต่อครับ
หน้าอะไรอ่ะกำแพงเหรอ ทำกำแพงปกป้องบ้านเหรอ
หาเพชรบอกจะหาเพชรแต่เจอเพชรเจอเหล็กเพชร
เอาจะเอาก็ได้เหล็กต้องจะขุดเพชรก็ต้องขุดเหล็กก่อนไม่งั้นขุดขุดไม่ได้
งั้นก็บวกหนึ่งพันลบหนึ่งพันโอเคเรายังมีเวลาเยอะ
ผมอยู่ลบผมอยู่บอกบอกทุกคนเลยว่าเราอยู่ไหนนี่ครับผมอยู่พิกัดนี้ครับลบสิบสามครับเข้ามาเลยครับ Y สิบสามครับมาเลย
โซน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 ครับไปเจอกันที่นั่น
แอปเปิลอย่ากินนะ
แล้วถ้าเกิดแบบผิวไม่มีอะไรเฮ้ยผมเจอทางรูอะไรไม่รู้
ขออนุญาตย้ายทุกอย่างที่มีอยู่ข้างนอกเข้าไปข้างใน
พี่นิวคุงด้านล่างเป็นรูป่ะที่ขุดไป
นึกไม่เจออะไรเลยนะ
ของผมเป็นถ้ำ ของผมเป็นถ้ำเนี่ยเนี่ย
จริงรูถ้ำมันเล็กมากเลย
หืมเจอถ้ำแล้วเหรอ
ขอขยายหน่อย
เหมือนจะใช่ถ้ำหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ยมันมืดแล้วว่าพวก
อ่าฮะ
ก็ย้ายของดีครับพี่เนี่ย
เดี๋ยวนะ
อ่ะมืดแล้วพี่ผมได้
ปักไฟแป๊บ
จะจะลงไปดีไหม
ได้สว่าง เฮ้ยเราจะเป็นผู้สิง
น่ากลัว
เฮ้ยถ้าอยู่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 นี้ต้องปรับไฟแต่มันมันจะมืดไปใช่ไหมพี่ภู
เออเออแป๊บนึง อ้าว
อย่างนี้มาโอเคเขาได้
นี่เอ้ยเดี๋ยวผม
ลง ลงไปเองก็ได้
น่ากลัวเบาๆนะ
เฮ้ยสักพัก
อุ้ยน่ากลัว
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวผมต้องไปทำฐานหลอกเว้ย
เดี๋ยวนะ
ฐานหลอกแถวนู้นทำฐานหลอก
เราจะมีอะไรข้างใน
อย่าอย่าออกไปข้างนอกเลยบด มัน
คงไม่มีตัวอะไรไหล
ไม่ไม่ไม่
อย่าเสี่ยงนี่เลย
ลงมา
รอรอเช้าไงทำฐานหลอกไงทำฐานหลอก
อึ๊บ เปิดเปิดไฟเฮ้ยเจอเหล็กเจอเหล็กแล้ว
เย่
เฮ้ยเอ้าเจอเหล็กไม่เอาเหล็กไปเผาเอาเวรกรรมโทษทีครับ
อืม
เดี๋ยวนั้นหนึ่งเขา
ไม่เป็นไร พ่อแม่ให้อภัยแล้ว
โอ้โหหัวโขกโอ้โหหัวโขก
ใจเย็นพี่
พี่กิฟต์ระวังนะพี่
เป็นทางน้ำยาว
โอ้เหล็กเพียบเลย
ผมเป็นผมเป็นห่วงพี่
คางเหล็กนี่หว่า
ๆไม่มีเห็ดด้วย
เห็ดคีโมไม่ใช่ขอโทษครับผิดผิดเกมผิดเกมผิดเกม
เห็ดปี
หนักกว่าเดิมอีก
อืม
สำรวจถ้ำแบบ
เอาสิ
อ้าวคนไหนกันอยู่เนี่ย
อ่ะครับพี่ทูเหล็กเอาเผา
โอ้เหล็กเหล็กเหล็ก
อ่าเหล็กเผาครับ
โอ้เจาะกันพรุนเลยอะ
เอาเลย
พี่นิวระวังตัวอะไรไหลลงมานะพี่เช่นน้องเขียว
น้องเขียว
ไหลมาทางทำน้ำ
มองข้างหลังให้ด้วยกัน
ข้างหลังผมว่าปลอดภัยแต่ข้างหน้าพี่ไม่น่าจะปลอดภัยนะ
มันไม่มีน้ำอะไรเดี๋ยวนะ
จริงๆแล้วต้องพก pickaxe
มันไม่มีน้ำแต่มันเดินได้พี่
จ้าโอเคโอเค
โอ้ย
มันเดินได้
ทุกคนถือดาบด้วยนะมีดาบติดตัวไว้หน่อยเผื่อเจอใครเผื่อเจอตัวอะไรจะได้ปลอดภัย
ยังไม่ได้คราฟ
รับ
ไม่ได้
เออคือ
ทราบ
คราฟเลย
ยังยังไม่เอาเจอใครใช่พี่ทูเอาเจอตัวอะไรใช่ไหม
อุ้ยน้องเขียวโอ้เต็มหน้าวิ่งเลย
เออ โอ้โหไหนวะยังใช่ไหม
เจอในถ้ำพี่
รักษาตัวรอดเป็นยอดดี
โอ้
โอเคกลับก่อนนะ
เอาตัวรอดเป็นยอดดีผมกลับแล้วผมไม่ขุดต่อแล้ว
อยู่ไหนเดี๋ยว
จริงๆนะเว้ย
เย้สไลเดอ
จะลงไป
โอเคไหลไปตามน้ำนะครับ
ร์เย่ แล้วโอ้รู้สึกเหมือนเลย
นี่นี่นี่
โอ้ยหัวโคตรโขกเลย
สวัสดี
มันอันตรายมากเอ๊ะ
อะโอ้ย
แล้วเราปิดทางกันนะเผื่อใครมาเจอทางนี้จะได้หาไม่เจอ
เออได้ละ พี่ทูตรงนี้มีถ้ำพี่ซึ่งมีน้องเขียวอยู่ตัวหนึ่ง
นะ ว่าแห่
ด้านล่าง
เดี๋ยวลุยเอง
อ่า
นี่เดี๋ยวจะโชว์เทคนิคให้ดูวิธีการ
ปลาทูปลาทู
หลอย
ปลาทู
หลอย
พี่ทูขอทูมานี่หน่อยไม่ใช่ มุกเก่าพี่รู้สึก ผมขอโทษครับเล่นมุกซ้ำ
โอ้โห
ไม่มีใครรู้หรอกพี่ว่าบ้านเราอยู่ไหนไว้พี่ทูจริงๆพอเราปักไฟข้างบนสว่างขนาดนั้นนะไม่มีใครรู้หรอ
ทำ แน่นอน
ว่าดูยังไงก็น่าจะรู้นะ
กว่าเราอยู่ไหน
ฮะ
ข้างบนปักไฟซะสว่างไง
ปักไฟ ดูยังไงก็รู้นะ
ไม่เว้ยรู้ว่าว่าอะไรที่อันตรายที่สุดอะมันคือทำให้คนแบบอะไรที่ปลอดภัยที่สุดคือคนไม่กลัวกันเฮ้ยแม่งอยู่ตรงนี้กันนะเขาข้างตัวเองไว้ก่อนเขาข้างตัวเอง
หรือ
เนใจ
ไว้ก่อนเขาข้างตัวเองไว้ก่อนตัวเองไม่ผิดตัวเองไม่ผิด
โอเครอปลาปลาทูลงถ้ำเดี๋ยวเราตามไป
ใส่
รอแป๊บนึงนะ
ไปเถอะไม่มีอะไรเลย
ฮะ
เหมือนจะตันปะ
ไม่ตันนะ
จริงๆนะจริงๆนะพี่ถูก
ขึ้นขึ้นไปมีทางอยู่นะ
การการฆ่าคนอ่ะ
เอาลงดีกว่าอย่าขึ้นเลย
การฆ่าคนอ่ะต้องทำไฟแช็กไว้พี่
เออใช่ทำไฟแช็ก
ใช่ damage แรงสุดแล้ว
โอ้ใครเนาะ
ไม่ถ้าไม่ใช่กลับมาของในกล่องโดนโดไปหมด
พี่ทูพี่ทูจำได้ไหมพี่
ฮะ
พี่ทูจำไหมพี่
ไม่มีใครใครเฝ้าข้างบนรับรองกลับมาของโดนโดอะไรเงี้ยยุ่งเลย
เออ
พี่ทูจำตัวนี้ได้ไหมพี่
ปิดทางไว้ก่อนนะแกงเนียนๆไว้
กูจำได้
อุทางไว้อุทางไว้ก็ดี
เป็นพื้นที่แต่ผมปิดทางให้
ตกใจ
เออพี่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 นิวคุงครับขึ้น
ครับผม
มันไม่ได้ปิดหรอกมั้ง
ขึ้นไปไปเอาดินเอาดินปิดไว้พี่
กู
อันนี้ไม่รู้ว่าเราอยู่
โอเครับทราบครับผม
จะได้เนียนๆ
ยังไม่ได้แล้วอืม ขุดดินแป๊บ
นิวคุงระวังด้วยนะรอบ
รับทราบ
พี่นิวคุง
นิ้วคุ้ง
พี่นิวคุงไม่
ๆยัง
อะไร ยังไม่ตาย
ยัง ยังไม่ตาย
นี่ก็รีบนี่ก็รีบแช่งจังนะ
อยู่กันสองต่อสองต้องระวังนะฮะ
พี่นิวคุงครับสนใจมาขุดขุดทองกับพวกผมไหมครับ
นายทำอะไรอ่ะ
ไหนเหรอ
นายทำอะไรเหรอ
นิวคุงคนไหนเดี๋ยวนะ
อ้าวเอ๊ะนายทำ
เอาให้จริง
นี่นี่นี่
อะไรแล้ว
ขึ้นซีนี้ออกอากาศ
ทีมเรามีชื่อนิวสองคนชื่อนิวสองคนใช่ไหมครับพี่
เนี่ยผมว่ากุ้งอะ
อ๋อเนี่ยครับเดี๋ยวพี่
เพราะว่าชื่อหลังมันเป็นฉายาผมไปแล้วอะ
พี่ทู พี่ทูพี่ทูเขาพร้อมรับอะตอนนี้แบบทั้งสองคนเลยอะไปหาพี่ทูได้เลยครับ
อะไรวะ
แต่ผมเพิ่งสังเกตนะว่าทีมสีเหลืองนี่เลือดลดหายไปเยอะเลยแล้วก็พี่อาร์ม
เออว่ะ
พี่อาร์ม
เออ
สีเหลือง
เลือดแกทำไมเหลือแค่นั้นน่ะ
สีเขียวเฮ้ยหวานหมูตายให้หมด
โอ้
เออฮุบทีมเราเลือดเต็ม
เฮ้ยแชมป์เว้ยแชมป์แน่นอนทีมเราแชมป์แน่นอน
เฮ้ ยแชมป์เว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ใจเย็น
เอ้ยไอ้พวก
เฮ้ย
พี่พี่
คือคิด
พี่
พี่
ว่าเขียวน่าจะบวกกับ
เขาบอกว่าไอ้พวกพูดแบบนี้จะแพ้ทีหลังนะเว้ยพี่
นั่น
เออเอออย่าเป็นลางอย่าเป็นลาง
ทูจำได้ไหมพี่ พี่ทูจำได้ไหมแชมป์แน่นอนสไปเดอร์พี่
จำได้ไหม
สไปเดอร์สไปเดอร์พี่สไปเดอร์
ได้
ป้าลุงยังจำได้ไหม
จำได้ไหม
เฮ้ยเจอทำแล้วอ่ะ
ไอ้พวก
คุณลงเลยพี่
ขุดไปที่วายี่สิบสี่เจอ
ถ้ำมอง
เจอทอง
ทำแล้ว
เจอทอง
เจอทำไม่กล้าลงเลยอ่ะ
ทำไมพี่กลัวโดนใครตุ๋ย
อ้าวกลัวกลัวโดนยิง
เอ๊ะ
กลัวอะไรล่ะคือลงถ้ำมันก็
เสียงใครดังแปลกฮัลโหล
เอ้า
ฮัลโหล
ขึ้นชื่อเอชิเมนเอ้ยทีมสีเขียวจะไปแล้วครับ
ฮัลโหล
โอ้โห
Hot Topic มันเพิ่ง
เหลือ
พี่นินวาร์ปอยู่คนเดียวระวังโดนโดนตุ๋ยด้วย
ทำเตา
spider นะพี่
อืมอืม
แต่ว่าแต่ว่าทีมนั้นเขาลงเหมืองกันด้วยพี่เขาเลื่อนลงขนาดนั้นอะ
ลงเถอะ ลงเถอะ
ใช่
เดี๋ยวอุดแบบจะทำหลอกแบบ
อืมทำหลอกด้วย
จะทำทำดินครับ
ว้าว
พี่พี่ครับผมไม่เคยแบบว่าขุด
แต่ละจุด
เออพี่นิวได้อาหารยัง
ผมไม่เคยกลัวอะไรขนาดนี้เลยแบบว่าขุดทงขุดถ้ำอะไรแบบไม่กล้าลงนะไม่
มีแอปเปิลอยู่อันหนึ่ง
อันนิว
เคยกลัวอะไรขนาดนี้เลย
อันนึงไม่ได้ ต้องจัดให้เต็มเต็มอะไรฮะ
จริงๆนะเว้ย
รีบหาเหล็กให้ได้
การที่เรา
โอเคผมมาตาม
การที่เรา การที่เราเล่นในเนี้ยพี่เล่นในเนี้ยต้องให้เขาฆ่ากันหมดเว้ยเราไปฆ่าเขาทีหลังเว้ยดีสุด
ใช่เป็นกลยุทธ์ของพี่
ใจเย็น
โอ้ยพ่อโอ้โห
เออ
มึงมึงไปเลยมึงไปเลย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 ไป
อันนี้คือโดน creeper นะเริ่มมานี่เป็นไงไม่รู้
ใคร
ไป
ซ่อนหลบบุมอะไรก็ได้
อยากให้ทีมสีชมพูเลือดลดจังเลย
แม่ง กำลังไปขุดเหล็กเลยพระเจ้ากูขุดทองก็ได้
อะไรนะกำลังไปขุดเด็ก
ขุดเหล็กพี่
มือหื่นจังวะ
อ๋อ
ห่อ
โอ้ยพี่ดูเดี๋ยวผมต้องมาขุดทองแทนเลยจะเอาเหล็กกับขุดทองเถอะ
ห่อ
จริงๆนะเมื่อกี้ข้างหน้าคือข้างหลังข้างหน้าคือเหล็กไงแล้วข้างหลังมันคือทองไงเฮ้ยข้างข้างหน้าคือทองข้างหลังคือเหล็กไงแล้วผมจะไปขุดเหล็กไง
ข้างหลังคือเด็ก
ทองทองต้องเป็นรับเหรอฮะ
เหนื่อย
หลีกทางให้เดิน
เหนื่อยเลย
อ่า
จริงๆแล้วผมไม่กลัวอะไรผมบวก creeper ไปนานแล้วจริง
จริงแบบไม่กลัวอะไร <laughs> เสียงเมื่อกี้มันอะไรพี่โบ๊ท สกรีมเมอร์พี่
อยากรู้
ๆไม่เคยกลัวอะไรขนาดนี้
เอาถึง bedrock แล้วกำใครขุดสลึกเลย
ไอพี่ผมได้
โอ้โห
lapis อ่ะแบบเขาต้องการขุดแบบ
เก็บไว้เก็บไว้เอาไว้ enchant ของ
อ่า
เฮ้ยพี่ทูจำได้ไหมพี่ enchant knockback
ได้
knockback
จริงๆนะครับ
มึงไม่ต้องขุดอดีตมาก็ได้นะกราบนะ
จริงนะครับ
ขุดมาเฉยๆ ไม่มีอะไรมากพี่
อุ้ยแบบเห็นทางน้ำทีไรอย่างนี้ฉันกลัวทุกทีเวลาฉันจะหนี creeper หนีไม่ได้อุดน้ำแป๊บ
อ่าทุกคน
ใจเย็น
พยายามใส่ชุดเกราะให้เต็มตัวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเหมือนแมงมุมเลย
ครับพี่
เฮ้ยเจอทอง
ลบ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 ตอนเช้าค่อยมาลุยตอนเช้าค่อยมาลุยแมงมุม
เจอทองเจอทอง
กลางวันเราซ่อนไปก่อน
ถูกทอง
ก็คือเราค่อยไปลุย
ฉันจะเป็น spider จริงๆแล้วพี่การที่แบบอยากอยากเก่งเนี่ยพี่
คิดว่าเนี่ย
พี่ต้องโดนสไปเดอร์แมนกัดเว้ย spider กัดเว้ยแล้วพี่จะกลายเป็นซูเปอร์แมน
ผมว่าตายก่อนนะ
ไม่เอาเดี๋ยวกูทำชุดเกราะ
กลายเป็นสไปเดอร์แมน
ผมว่าตายก่อน
กลาย
เดี๋ยวกูจะทำชุด
กลายเป็นซูเปอร์แมน
กูจะทำชุดเกราะเว้ย
เฮ้ยเจอ redstone redstone เอาไปทำอะไรได้มั้ย
แล้วก็มีพลังติดอยู่ตรงกลางอกเว้ย
พี่ทูครับ
แล้วกูจะได้
ผมรู้วิธีปราบ creeper พี่ทู
นั่นมัน Iron Man พี่
นะ
ผมจะขุดหลุมไว้สี่บล็อกแล้ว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 ก็ให้
เออพี่ทูครับ
creeper เดินมาแล้วพอ creeper ตกไปปั๊บผมก็เอาหินอุดมันแล้วผมก็เดินผ่านไปสบาย
พี่ทู พี่ทูครับผมเจอ redstone ทำได้ฮะ
อ่าโอ้ยเสียง แป๊บนึง โอ้
Redstone ขุดไว้เก็บเวล
อืมแล้วผมก็ทิ้งของเลยนะ
แกแมนบอกว่าระวัง border ด้วย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงซอมบี้ชั้นนี้ขนลุกเลย
เออบานเลย
เอ๊ะพูดถึง border มันจะมา
คนอะไร
พี่กิ๊กครับฝั่งพี่กิ๊กเป็นไงบ้างครับปลอดภัยไหมครับ
หาเราหรือเปล่า
อ๋อพี่ขึ้นมาหาป๊าป๊า
เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านผมนะครับถึงถึงเวลาอันสมควรแล้วที่เราจะฆ่า creeper นะครับ
ผมว่าน่าจะตาย
โอเคดูดูผมครับเนี่ยผมไม่เคยเอาจะแตก
ฮะ
ครับเลย
แต่
แตกคามือ
อะไรแตก
นี่ครับมีอย่างเดียวครับคือผมห้ามตกลงไปอย่างนี้นะครับเนี่ยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะการจะปราบ creeper นะครับเป็นไงล่ะครับ
โอ้เจอ lapis อีกแล้วไม่เจอ diamond สักที
หา หาเรื่องให้ตัวเองตายอยู่พี่
ใจเย็น
พี่ทูตอนนี้ผมได้แร่โคนะพี่
คุณกิฟต์
หืม
ผมขาด diamond กับกับโคเนี่ย
เรามาซ่อนหีบอันนี้ไว้หนึ่งไหม
ซ่อน
ทำเนี่ย ทำหีบซ่อนไว้อันหนึ่ง
เอ้ยเออ
โอ้ยเอาล่ะ
เอาของที่สำคัญมาซ่อนไว้ตรงนี้
เจ๋งเจ๋ง
เราห้ามเราห้ามตกครับ
พวกนายพวกนายจะซ่อน
เอาไหม
ใส่แอปเปิลทอง
ของเราเหรอ
ซ่อนของ
เอ้ยใส่แอปเปิล
อืมพี่
ผมจะพี่พี่ทูครับผมจะ
พี่ผมยังอายุสิบห้าอยู่พี่ตอนของ
ผมจะฆ่า creeper จริงๆนะพี่ผมกลัวมากเลย
ฆ่าเลยฆ่าเลย
กลัวตายมากเลย
เดี๋ยวงั้นพี่ไปช่วยดีกว่า ดูจากทรงแล้ว อ่าเจอตัวละอยู่ไหนวะ creeper
ทรงสวยทรง
พี่ทูพี่ทูเดี๋ยวจะขุดตรงนี้พี่ทูจะขุดตรงนี้นะพี่ทูอย่าตก เดี๋ยวล็อก creeper ครับอันหนึ่งพี่ทูจะไปเหรอคือล็อกล็อก creeper
ไม่อย่างนี้ดิอย่างนี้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 
แล้ว พี่ผมได้ยินเสียงลาวาใกล้ผมมากเลย ผมขอไม่ขุดต่อแล้วกันนะ
ก็ดีนะ ไหนวะ creeper ไม่เห็นมีเลย
พี่ระวังนะ creeper มันอยู่ตรงนั้นจริงๆนะเว้ยพี่ ตุ้มเดียวน็อกเลยนะ
เอ้ยมีมี
จริงๆ
พลังงาน
เทคนิค
อ่ะ
พลาสมา
เนี่ยเอ้ย creeper อยู่ไหนวะ
หายไปแล้ว
เออหายไปแล้ว
despawn เหรอหรือว่ามันเดินลงอ่านไงดูนี่ดูนี่ดูนี่บอสบอสดูนี่นะ
นั่นไง ไหนไหนดูไหนดูไหน
อ๋อเจอลาวา พี่
นี่
เออแล้วก็ฆ่ามัน
ทูผมเจอแหล่งลาวาแล้ว
ใช่แล้วเราก็ลงอย่างนี้เว้ยแล้วเราก็ฟันเท้ามัน
เออ
อัจฉริยะปะล่ะ
งอผมคิดไม่ได้
Creeper don't mess with me guys
รู้สึกเหมือนพี่ทูเคยสอนผมมาแล้วรอบหนึ่ง
เฮ้ยพี่ทูพี่ทูเก็บดินปืนไว้เยอะทำทำอุ้ย
โอ้โหซอมบี้สเกลมาหมด
โอ้ทอง
เห็นไหมพี่ทู
เลย
พี่ทู
ซอมบี้สเกลมาหมดเลย
พี่ทูครับอยู่สองต่อสองแบบนี้น่าขุดมากเลยทองเนี่ย
มาซอมบี้มาเราจะไฟกันนายสักวันหนึ่งนะ
โอ้โหคุณกิฟต์สุดดีมากเลย
อะไรอะบ้านอย่างน้อยต้องดูดีหน่อย
เหลืองเลย
ต้องทำให้ดูดีเลย
hunter hunter อุ้ยอุ้ยสเกลไอ้เชี่ยวิ่งแล้วบ๊ายบาย
จริงๆนะท่านผู้ชมนะครับพวกเรามี
นิวคุงหลบสิวะ
พวกเรามีพลังเนี่ยพวกเราพวกเราเด็กอยู่กันห้าคนครับเรามีพลังเรามีพลังกันนะเว้ยรู้ป่ะ
ไปแล้วผมผมหลบเลย พลังงานพัดมาพี่
พลังอะไรวะ
อุ้ยอุ้ย
พลังอย่างพี่กิฟนี่พลังเออแห่งความน่ารักอ๋อ
เหรอ
แล้วอย่างผมอ่ะ
อ๋ออย่างไม่ถูกแบบเฉลียวฉลาดโอ
พลัง พลังพระแม่
้
พลังของแม่
แล้วผมล่ะ
อุ้ย
อุ้ย
เอา
อ๋อตัด part ครับผมก็
คืออะไร
สี่ไก
เดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้าครับผมทุกคน
ครับผม
แล้วไว้เจอกัน part หน้า
เย้โอ้มีตัด part อย่างนี้ด้วย
บาย
โอเค
ดี
โอเค
เจ๋ง